พ่อแม่ก็แก่ลงทุกวันจะอยู่กับเราอีกไม่นานอย่ารอให้ถึงวันนั้นแล้วคอยตอบแทนคุณกตัญญูต่อพ่อแม่ไม่ต้องรอเวลาเพราะบิดามารดาไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคนที่กตัญญูต่อบิดามารดาจะไม่มีวันตกต่ำทำบุญกับพ่อแม่ได้บุญมหาศาลเพราะท่านคือพระในบ้านเป็นประดุจพระอรหันต์ของลูกนะท่านใดคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่เราก็พาท่านไปสั่งสมบุญเพราะทำบุญร้อยวันก็ไม่เท่าท่านทำเองและท่านใดที่คุณพ่อคุณแม่จากไปแล้วเราก็ทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้ท่านเป็นการตอบแทนคุณนะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไปทุกท่านเทอญเจริญพร